สวัสดีครับมาพบกับบอยชาโคอีกแล้วนะครับมาพบกับบอยชาโคก็ต้องมีการรีวิวรถนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับว่าเป็นรุ่นอะไรนะครับบอยรบกวนนะครับฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ช่องบอยชาโคด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่พลาดคลิปรถสวยๆนะครับก่อนอื่นนะครับจะแจ้งอย่างนี้ก่อนว่าลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะบอยมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงที่นะครับส่งรถถึงบ้านนะครับทุกอย่างบริการฟรีหมดนะครับไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับและจองออนไลน์ปลอดภัย 100% ทุกบาททุกสตางค์ลูกค้าโอนเข้าบริษัทให้หมดเลยเพื่อความสบายใจโอเคมาดูกันนะครับว่าบอยจะพา มาดูเป็นรุ่นอะไร นะครับด้านหลังนี้สีขาวนี้เขาเรียก4ประตู XLT นะครับรุ่นนี้ที่บอยจะพามารีวิวนี้จะเป็นสีขาวนะแรงม้าเขาอยู่ที่160แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่385นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์6สปีดนะครับรุ่นนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับผม จะบอกงี้ก่อนว่า4ประตู XLT นี้มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดานะอันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ 857,000 บาท โอเคมาดูกันนะครับว่าได้แปลงโฉมอะไรให้ลูกค้าไปบ้างนะครับ เห็นชัดเลยครับด้านหน้าตัวนี้ได้เปลี่ยนหน้าเป็นหน้า F150 Spider นะครับโดดเด่นที่ฟอนต์ตัวหนังสือที่เป็น FORD ที่เป็นดำตัดขอบขาวเพื่อให้เข้ากับสีรถนะครับพร้อมกับไฟสิวทั้งหมด3จุดนี้นะครับไฟสิวตัวนี้เป็นสีขาวนะลูกค้าสามารถเลือกสีได้มี2สีนะครับสีขาวแบบนี้หรือว่าเป็นสีส้มก็ได้นะครับส่วนสีแข้งด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นสีแข้งเดิมๆนะครับที่เป็นสีบรอนซ์เงินหลายคลิปลูกค้าอาจจะเห็นเป็นแข้งแดงตัวนี้ลูกค้าก็อยากได้ก็แจ้งมานะครับเดี๋ยวทำสีให้นะแล้วก็พร้อมกับไฟตัดหมอกรุ่นนี้จะมีไฟตัดหมอกมาให้จากโรงงานนะครับครบๆเลย แล้วก็จะมีไฟตัว C นะครับ C เล็กตัวนี้ให้นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับบอยได้อัปเกรดนะครับดวงตาให้เป็นไฟมัสแตงนะครับก็จะมีคีบ3คีบอย่างนี้นะครับแล้วก็พร้อมไฟวิ่งนะครับส่วนลูกแก้วด้านในตัวไฟหรี่นะครับตัวนี้เป็นสีน้ำเงินลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะมีสีน้ำเงินแบบนี้หรือว่าจะเอาเป็นสีขาวสีแดงสีเขียวก็ได้แจ้งมานะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบอยได้ครอบไฟหน้าให้ลูกค้าไปอันนี้เป็นแบบดำเงานะครับหลายคลิปเป็นดำด้านอันนี้ลูกค้าอยากได้เป็นครอบดำเงาเราก็ครอบให้นะครับ ถัดมาฝากระโปรงนะครับตัวนี้เป็นฝากระโปรงทรงฟิตขนาดใหญ่นะครับเป็นทรงยอดฮิตตัวนี้เป็นรูปแรดนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับสัตว์ตัวนี้จะมีทั้งแรดนะครับมีทั้งม้าแล้วก็มีทั้งกระทิงแล้วก็เลือกสีตัวนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถแบบนี้หรือจะเป็นสีแดงลูกค้าก็แจ้งมานะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมีตัวหนังสืออะคริลิกที่มีคำว่า Ranger ตัวนี้เราก็แปะเพิ่มให้ลูกค้าลูกค้าอยากได้นะเพราะว่ามันจะได้เสริมในเรื่องของมิติขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็แถมสติกเกอร์ฝากระโปรงให้ด้วยคำว่า Ranger นะอันนี้แถมให้นะครับ ด้านข้างมาดูกันตัวนี้เป็นคิ้วล้อขนาด6นิ้วแบบมีหมุดนะครับหมุดตัวนี้เราไม่ได้เจาะกับตัวรถนะครับเป็นการติดหลอกเฉยๆนะอันที่ยึดติดกับตัวรถจริงๆก็คือด้านล่างนี้นะครับตัวนี้จะยึดติดกับบังโคลนด้านล่างนะครับไม่ได้เจาะเพิ่มนะแต่ยึดติดกับรูเดิมเลยทำให้เวลาวิ่งเนี่ยครับมีความแน่นมีความหนึบนะครับมันจะไม่หลุดง่ายนะ ด้านล่างมาเรามาดูกันตัวนี้เป็นแม็ก ขยับแม็กขึ้นมาแล้วตัวนี้เป็นแม็กก้านนะครับ ปัดจะเป็นลักษณะดำตัดด้วยขอบเงินนะ ตัวนี้ขนาดแม็กตัวนี้จะเป็นขนาดขอบ 18 นิ้วนะ ขนาดยางก็จะเป็น 265 R60 R18 นะ รุ่นนี้จะเป็นยาง Monster AT On Terrain นะครับตัวนี้เป็น R18 นะ ตัวนี้เป็นยางขอบ 18 ด้านข้างก็จะครอบแก้มให้แล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆจะเป็นสีโครเมียมตัวนี้เราครอบให้ โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของไฟเลี้ยวตัวนี้เราได้อัปเกรดไฟเลี้ยวเป็นเส้นที่เป็น LED แบบนี้ให้นะครับ ปกติจะไม่ใช่ LED แบบนี้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของครอบเบ้ามือนะครับ ตัวนี้ก็จะปกป้องในเรื่องของการเป็นรอยนะครับ เวลาเราล้วงเล็บหรือแหวนตรงนี้ตัวเบ้าชอบเป็นรอยก่อนนี้เราก็ครอบให้ สติกเกอร์ตัวนี้ที่ลูกค้าเห็นนะครับ ลูกค้าเป็นคนดีไซน์เอง อันนี้เป็นตัวอย่างที่ลูกค้าดีไซน์นะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อหรือนามสกุลลูกค้านะครับ แล้วก็จะมีลายกราฟิกคำว่า Ranger นิดนึงนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ลูกค้าดีไซน์ออกมานะครับ ก็ค่อนข้างที่จะลงตัวและสวยเลยทีเดียวนะครับผม ด้านบนนะครับก็จะเป็นในเรื่องของราวหลังคา ตัวนี้ราวหลังคาเราจะไม่ได้ เจาะกับตัวรถนะ ตัวนี้เราจะแปะด้วยกาว 3M และ เก็บงานด้วยซิลิโคนอย่างดีนะครับ อันนี้ลูกค้าไม่แนะนำให้ลูกค้าไปรัดของหรือโหนนะ จะมีโอกาสหลุดได้นะครับ อันนี้ติดเพื่อความสปอร์ตและสวยงามนะครับ จะได้ดูครบๆเนาะ ด้านหลังก็จะมีในเรื่องของข้อฝาถัง ตัวนี้เป็นข้อฝาถังแบบดำเงานะครับผม สเปคของ Ford นะครับก็จะเติมเชื้อเพลิงจะเป็นดีเซลนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง B7 นะครับ B10 แล้วก็ B20 นะครับ แล้วแต่ลูกค้า สะดวกแบบไหนก็เติมแบบนั้นนะ แต่ต้องเป็นดีเซลนะครับผม ด้านบนนะครับตัดขึ้นมาก็จะเป็นในเรื่องของ roll bar เหล็กแบบแขนยาว ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ Hagen นะครับ ก็จะมีในเรื่องของหูจับให้นะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ให้นะครับ ตัวของ Hagen ตัวนี้นะครับ ด้านท้ายอย่างหนึ่งนะครับ อัปเกรดขึ้นมาในเรื่องของ ไฟท้ายแบบ LED นะครับ หรือไฟท้ายตัว J นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็อัปเกรดขึ้นมาให้พร้อมกับสติกเกอร์เหยียบโคนตรงนี้นิดหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ เบ้ากันรอยแบบมีดาบให้ด้วยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นการชนท้ายเหล็กแบบมีตุ้มลากนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ Outlander นะครับ ตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นก็อย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็จะเป็นในเรื่องของตุ้มลากนะครับ แล้วก็จะมีห่วงแดงนะครับ พร้อมกับไฟสปอตไลท์ที่เป็นไฟถอยตัวนี้นะครับผมมีให้ครบๆ แล้วก็ของ XLT ตัวนี้เราจะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้นะครับ ตัวนี้มีทั้งหมด 4 จุด เซ็นเซอร์ตัวนี้บอยไม่ได้เอาของนอกสเปคมาติดนะ ตัวนี้จะเป็นสเปคอันเดิมจาก กันชนเดิมจากโรงงานบอยถอดมาติดให้ก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นนะครับผม เดี๋ยวบอยพาไปดูด้านในตัวนี้ได้มีการอัปเกรดอีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้ลูกค้านะครับแบบครบๆเลย ลูกค้าท่านนี้ ต้องการในเรื่องของ เขาเรียกว่า เชื่อมต่อYouTube อยากมีภาพอยากเห็นภาพเห็นอะไรเราก็อัปเกรดเปลี่ยนหน้าจอให้ตัวนี้เป็นหน้าจอแบบขนาด 9 นิ้วนะครับผมก็เป็นหน้าจอ Android นั่นเองนะครับ โอเค ก็ครบแล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับ อยากจะได้ชุดแต่งหล่อๆแบบนี้ครบๆแบบนี้นะครับ ก็ติดต่อมาหาบอยชาโคได้นะครับเดี๋ยวบอยชาโคจะแปะในเรื่องของ ID Line ไว้ให้นะครับหรือจะโทรมาที่ 064 593 0055 จำเบอร์ตัวเองไม่ได้ละลืม <laughs> ก็โทรมาได้นะครับหรือว่าจะ add มาคุยกันก็ได้ว่าอยากได้แต่งแบบนี้ หรือว่าอยากจะได้แต่งแบบที่ลูกค้าอยากได้นะครับ ก็มาคุยกันนะครับ ทุกอาชีพออกได้นะครับ เดี๋ยวบอยจะช่วยดันไฟแนนซ์ให้แล้วกัน วันนี้นะครับบอยชาโคที่ปรึกษาการขายฟอร์ดออโต้แกลเลอรี่ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับ